สวัสดีครับ วันนี้คุณก็กลับมาอยู่กับผมในโปรแกรม Virtual ดี เจ Pro นะฮะ ครั้งนี้ผมจะมาสอนวิธีการ mix เพลงนะฮะ แบบง่ายโคตรเลยนะฮะ ง่ายแบบคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยจังหวะเพลงไปอย่างนั้นเลยนะฮะ เอ่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะฮะ พูดอะไรมากไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวคนข้างบ้านก็จะด่าเอานะครับ เอ่อ ขั้นแรก step เดิมนะ คุณต้องมี loop ก่อนนะครับ เออ ซึ่ง loop ผมจะเป็น loop นี้นะ ก็อย่างนี้นะ loop ผม ต่อไปเพลงที่ต้องการรีมิกเป็นเพลงคำถามนะ ของพี่ผมนะ ที่พี่ผมก็แต่งเองนะครับ เออ และคราวนี้ผมจะขอใช้ beat ช่วยนะ beat one two three นะ กับบิงไอ beat ชามนะ เอ่อ loop นะ ผมจะขอซ้ำที่สามสิบสองนะฮะ เออ นี่นะ คุณจะเห็นว่ามันจะมีขีดขึ้นนะ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะฮะ ลองดูใหม่นะฮะ นี่นะฮะ หมายความว่ามันจะซ้ำตั้งแต่ขีดแรกจนถึงขีดสุดท้าย แล้วก็จะมาเริ่มที่ขีดแรกใหม่นะครับ เออ และตอนเริ่มเพลงเนี่ย ผมจะขอใช้บีทนี้เริ่มนะ ถ้าเราจะมาขึ้นต้นด้วยจังหวะนี้นะ เราต้องกดสามสิบสองก่อนนะครับ แล้วก็ถึงกดจังหวะนี้นะ เพราะถ้างั้นมันไม่ได้นะ ลองนะ นี่นะ เราเลือกมาจังหวะนี้ก่อนนะครับ แล้วกดสามสิบสอง เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเล่นตั้งแต่ขีดเนี่ยจนถึงขีดเนี่ย และไอ้ที่โล่งๆเฮียเนี่ย มันก็ไม่เล่นนะฮะ นะ ลองดูนะ นี่ครับ มันก็ปล่อยไปนะฮะ คอยดูว่ามันจะมาซ้ำที่บีทแรกนะ เนี่ย มันก็ปล่อยอย่างนี้นะ เนี่ยคือปัญหา คือเราต้องกดซ้ำสองก่อนนะ และถึงกดเลื่อนนะ ครั้งนี้ง่ายจริงนะ จะสอนมิกแบบง่ายเลยนะ เออ ความเร็วนี่ผมจะขอปรับ หกสิบเอ็ด พอนะ แล้วเราต้องให้ความเร็วเนี่ยตรงกันนะ เราไม่ต้องไปเลื่อนให้มันเท่ากันนะ เลื่อนยากนะ กดนี่เลยครับ แป๊บเดียวอะเท่ากันนะ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยอะ เออ เริ่มเลยดีกว่านะครับ ตอนกดเริ่มลูปเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์นะ ต้องดูจังหวะเองนะครับ อธิบายไม่ถูกนะ เสียงอาจจะไม่เท่ากันไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า ไปสับสนตรงกด เสียงวันทูทีนะฮะ มันสับสนเล็กน้อยนะฮะ ปกติผมจะอัดให้เสร็จก่อนแล้วก็ถึงมาใส่บีทที่หลังนะ เพราะฉะนั้นมันจะแบบ ยากยิ่งยากนะ เออ แล้วเราก็ปล่อยเงี้ยไปทั้งเพลงนะครับ แต่วิธี mix แบบนี้นะ เราต้อง เออเดี๋ยวปิดขอปิดก่อนนะฮะ เออวิธี mix แบบเนี้ยเราต้องหาเพลงให้เท่ากันนะฮะ เสียงกลองให้มันเท่ากันนะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่สามารถที่จะ mix ได้นะฮะ ไอ้ mix กับ mix ได้นะ แต่ตอนกลองรัวเสียง ตรงตีกลองรัวๆนะฮะ มันอาจจะไม่ตรง beat ที่เราต้องการให้ตีนะฮะ มันอาจจะผิดพลาดตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เอ่อวิธีการ mix ง่ายนี่ก็ ไม่น่าสอนเลยแบบมันง่ายเกินไปนะครับ เอองั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ